สิป่นกะปูพี่น้องกะปูเมื่อคืนนี้ ได้บ่หลาย เบิดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้กำลังนึ่งหมากสะเว่อพี่น้อง นึ่งใส่แก๊ส ไฟมันคาก็นึ่งใส่แก๊สเอา
ถ่ายกระจอกออกแล้วบ่นะ
ยังยัง
ฉันก็ใส่ได้
ไม่ใช่ก็คือบ่เห็น
อิหยังขาวนะ
อืม
มันเอาไปหรอบ่
เขาปลูกน่ะมาถ่ายแล้ว
บ้า บ้า
โอ้ยบ่ฮู้ว่าก็ได้
บ้าบ้า
กระปู
สวัสดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดีป่ะลุง
อืมอาหารเช้าพี่น้อง อันนี้หมกปลาพ่อใหญ่พามมันจักใส่บักพริกหรือบ่
บ่
โอ้ย ป่นอีปูพี่น้อง มีผักกาด หมักสะเว่อพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮามื้อนี้แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กี่บ่มีคำว่ารอได้กี่นะ กี่มายืนเผาป้านนี่แหละ กี่มีแต่คำว่ากินโลดบ่แน่พวกน่ะนั่งเผาเลย ยืนหนึ่งในวงน่ะ น่ะนกพ่ออีก อยู่หญ้าพ่อ เป็นตายของลูก
โคนมันนางเฮละถวยแก้วซ้ำ ฮะ จกตา
มันเฮ้ยโอ้
อามักเสเวอร์นะฮะมัน
โอ้มันยังหอน
มาไหมพ่อ
ใช่แหละบอกใจน่ะ
ตาราง
มาเด้อเคยมากินเด้อ นี่เป็ดเป็นอะไร
อย่าท่วง
ผ่านไป
เอ้ย
ดำยังมันแบบนั้น เอาปี เอาอุ่น
โอ้ เหนื่อยน้ำเด้อ
นี่นะ พอใหญ่สิ ถาห้อยบอก มามาแซงเอ้ยมากิน กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าโทมีหยังแหน่มีหยังนะ ฮะ
หมกปลา
โอ้
ป่นกะปูน
อืม ป้าโท
กินกับผักกาดพี่น้อง
มีแต่แนวแซ่บๆบ่
อืม
โอ้ยมาหย่อนใส่แจ่วนี่
ย้อนไป
มาผิดแก้ว
กินแล้วแม่กระปูฮะ
ฮะ
ฮะ
มาผิดแก้วนะแล้วมาไก่มาอีก
อืม
บตุ้ยเนาะกระปู พอดีงามใส่ตุ่มให้น้อง
งามเป็นแรงนะ งามโต เอาคือแกบหนาวมาให้แม่เด้อ ที่ชมคืนงานที่ปลูกผักจากงาน
โครงการแม่เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ที่เลือกปลูกตัวนั้นมันออกหน่อก่อนค่ะนี่นะ
พริก
ขัวลงไปในไข่
ขึ้น เขากินแต่มักชะลี่แต่วันเขาเที่ยงเขาก็บ่ได้กิน เขาแรกเขาก็บ่ได้กิน
อืม
แต่เพราะว่าเป็ดยังเลย
อืม เอาไปกินอะไรเลยครับ
แอะ
อืมเอาเจ็ดนั่นแหละนะกระปวง ต้องขา ชอบน้ำเลย อืม เจ็บปากอืม
อ่า
บอกกิน ใจปุดจำ
สิจนหัวสิรุดเนาะ
อืมอ่ะเอาไปตั้งตั้งมัน
กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าว สวัสดีพี่น้องกินข้าวลงไปภาพนึงมันน่ะ
ยามันก็ไม่อยากอ่ะอืม อืม
ยำแรกมันเป็นข้าว
อ่ากว้าง โอ้ยอ่าปากอะไร
ตามปีเลยจะมัน
กิน ตักกินเนอะ อืม นี่ น่ะ
จำเนี่ยพอ
บ่ขึ้น อืมจำโลด
เออสดจริงโอ้สดหลายโพด ออกไว้หนึ่งไว้หนึ่งเอา ไปกินมัน อย่าเฝ้าเงี่ยงตี อย่าเฝ้าเงี่ยงมือเอา หน้ากว้างๆ น่ะมันก็เหี่ยเพิ่นแล้วไปถือนั่นน่ะ นี่ ไม่ต้องใช้บ่วง หยิบกิน
อืม
หยิบกิน หยิบเอา
อืมบายจ้า
หยิบเอาหยิบเอา กินดีๆลูกไปใช้อีก
มันไปแล้วนะ
ลูกไปใช้
ไปเดี๋ยวนี้
อืมนั่นล่ะ
ม่อมแม่มอยู่ เจ้าบะมอนมันลง กับ
เอาเอาซะ
สำหรับแกเบิดบ่ เติมมาเลยนะฮะ เขาไม่ได้ขอซื้อใส่งานแบบ เห็น
อย่าอย่าดึงเขาลูก
มันไป มันเบิดในไปเติมนะจ๊ะปักช่องก็มีนะบอก
อืม
อืม
ปักทองนะ
อืม
เขาทันสมัยเนี่ยแล้วคนใส่แกะลาย
เอามันได้เหรอ
อืม อืม
มึงคลิปนะ
จิ้มปุ้ยจ้า
แปดนาที
จักอยากกินหยังเนาะโอ้ย
อย่ามาลูกไม่รู้
มันห่อน หมักบวบยังห่อนแห้ง
เอาตัวมันเย็นเนี่ย
มันเย็นเลยนะ เอาเอาสอบดำนะเมื่อฮุกเอาขี้แกบนะ ขี้แกบเน่าแล้ว
แม่ไม่ใช่เขาอยู่
ยังสีขาวแล้วขาวเบอร์
ว่า
เอาสอบหนึ่ง สอบโต๊ะขาดนั่นแล้วมึงอัดแล้ว อย่าเอาสอบใหม่ไปใส่ขี้แกบได้ ห้องมากระจังเลย มาแม่
มาเยอะ
มาเด้อ
ยืนโลเล่ๆอย่างแหละ
เอาออกตะกัวสวยกับปู สวยอันอองกับปู อืมอืมอืม
จำอองมัน
อืมนะพี่น้องจ้ำอองให้หน้ามือ
อย่าละลาย
เอาขึ้น
อืม
อย่าละลูก
โอ้ซิม โอ้ยเดี๋ยวมันเอาไปนะ มาถิ่มนะ
อืม ปามหมอ
ผูกของเจ้า
อย่าเฮ็ดเหรอ ดื้ออะไรกี่ เอาไปถิ่มนะ เฮ็ดกินหรอ
ตกได้เลย
หน่วยตั้ง
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง